ดู นี่ โอ้ ดูครับนี่ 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 โอ้โห ดูครับ โอ้ สี่ตัวเนี้ย10 กิโลอ่ะ โอ้โห สุดยอดเลย โอ้ เดี๋ยวลองนั่งดูต่อครับฝากกดไลค์กดติดตามได้เลยครับผม ครับสวัสดีพี่ๆน้าๆน้องๆทุกๆท่านด้วยเลยนะครับ วันนี้เราก็มาลุยอ่างเก็บน้ำลำตะคองอีกเช่นเคยเลยนะครับเนาะ ก็ต้องมาลุ้นดูนะกันแล้วกันนะครับว่าวันนี้จะเป็นยังไงครับ แต่ละวันไม่เหมือนกันนะครับบางวันเราก็เจอปลาแล้วก็บางวันเราก็ไม่เจอปลาขึ้นอยู่กับแต่ละวันนะครับเนาะ ยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามผลงานของผมและลูกๆเลยนะครับเนาะ ครับก็มีน้าๆหลายท่านที่ถามผมเข้ามานะครับว่าเอ้ยทำไมผมเห็นปลาชัดจังนะครับเนาะผมบอกเลยนะครับว่าแว่นตาดีมีชัยไปกว่าครึ่งครับนี่ ตัวนี้ครับใส่สบายตามากครับเลนส์ออโต้ครับผมตัวนี้วัสดุของเขาค่อนข้างดีนะครับตัวนี้ครับน้ำยิ่งใสมองได้ยิ่งลึกเลยทุกคนสุดยอดมากตัวเนี้ย ที่สุดตั้งแต่ผมเคยใช้มาแล้วน้ำยิ่งใสมองได้ยิ่งลึก ครับวันนี้เราก็มาลุ้นดูกันนะครับว่าจะมีตัวหรือไม่นะครับเนาะ ผมก็ขึ้นยางเรียบร้อยแล้วครับ ขึ้นยางเรียบร้อยแล้ว สภาพน้ำก็ประมาณนี้นะครับเนาะ วันนี้ก็อากาศครึ้มๆมีแดดบางๆนะครับเนาะ มาครับเดี๋ยวเราลองมานั่งดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ลุยกันครับผม เต็มไปหมดเลยครับรุ่น4ตัวโล5ตัวโล โอ้โหกำลังมองดูตัวใหญ่อยู่นะครับเนาะ ดูดิ เต็มหมดเลย ทุกคนดู นี่ โอ้ย ป๊อดเยอะมากเลย ต้องใช้แห่อย่างเดียวเลยนี่ ถ้าไม่ใช้แห่นะครับ เอาไม่หมดหรอก มันเยอะเกิน รอดูตัวใหญ่นะครับเนาะ รอดูตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ โอ้ตัวน้องใหญ่ใช้ได้อยู่เดี๋ยว เราช่องบาก่อนตัวนี้ใหญ่ใช้ได้อยู่ เดี๋ยวร้อยมันลอยสูงนี่ก่อน โอเคนะ เฮ้ยเหมือนจะไม่โดน ปลาเยอะเกินสับสน <laughs> ไม่โดนจริงๆอยู่นั่น ไม่โดนไม่โดนทุกคน เฮ้ย ปลามันเยอะ โอ้เลือกไม่ถูก โอ้ย ไม่ โอ้ใหญ่มากเลยเดี๋ยวไกล โอ้โหหงายท้องเลย โอ้ โชคดีจริงๆตัวนี้ ประมาณผมว่านะครับดูด้วยตานะไม่ต่ำกว่า15 เมตรขึ้นนะครับตัวนี้ เห็นเงาเนาะ มา ดึงมาก่อน สวยอยู่ น่าจะเกือบ2อ่ะตัวนี้ เกือบ2ได้ครับ สวยๆเลย ดึงมาก่อนครับดึงมาก่อน โอ้ซีดเลย น็อกเลยครับจุดนี้2 กว่า2 กว่าครับผม2 กว่าแน่นอน เฮ้ย2 กว่า เกือบ3เลยแหละตัวนี้ น่าจะเกือบ3อ่ะ โห ตัวนี้โคตรใหญ่ ดูครับนี่ ดูดิอ้วนมากเลย โอ้โห ตัวนี้โคตรใหญ่2 กว่าครับตัวนี้ครับ โอ้ ลุยต่อเลยทุกคนเอ้ย อย่างสุดยอดเลยตัวนี้ สุดยอด สวยมากเลย โดน <laughs> โอ้ มา ใหญ่ใช้ได้อยู่ มีสักโลกว่าน่าจะได้อยู่ครับตัวนี้ เกือบไม่โดน <laughs> รอยสวยเกิน โลหน่อยๆน่าจะได้อยู่ ดึงมาดูเลยครับ โอ้ ประมาณโล1โล2นี่แหละ เคลียร์ปลาเลย ตัวนี้ไม่ใหญ่อยู่นะ ข้างล่างนั่นเลยเสียงโชกนะ อาจจะขึ้นได้ขึ้น โอ้ ไม่โดน เผื่อเยอะไป รอมันไหลมาใกล้กูนี่ก่อน ตัวนี้ใหญ่กว่าเขาแหละซัดเลยเนาะ โอ้แตกกระเจิงเลย ไม่โดนแล้วนี่ เฮ้ย <laughs> เฮ้ยไม่โดน <laughs> อะไรนี่ โอ้ เฮ้ยอะไรเนาะ ไม่ ตัวนี้ใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่นะตัวนี้ใหญ่อยู่ โดนไหมโอ้โดน มา ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ ดึงมาก่อน เอ้าหลุดเฉยแล้วนี่ปลาหลุดไหมโอ้ยังอยู่ยังอยู่ ปลายังอยู่ คิดว่าไปซะแล้ว โอ้ติดอะไรนี่ มา ดึงมาครับดึงมา ใช้ได้อยู่ ดึงมาครับโอ้ โห เกือบสองนะตัวเนี้ย เว้ยยังใหญ่เลย เกือบสองอ่ะ โอ้สองบวก สองบวก สองบวกได้อยู่ เกือบสามอะผมว่านะ <laughs> โคตรใหญ่เผื่อเยอะ ดูดิ สองกว่าครับตัวนี้ ปลาลุยต่อ โคตรใหญ่เลยอยู่ โดนตัวนี้ใหญ่ ตัวนี้ใหญ่อยู่เห็นแต่เงาครับ น่าจะเข้าหัวเพราะผมเล็งหัวเนาะ ผมเล็งหัวตัวเนี้ย ชัวร์ไว้ก่อน ตัวนี้ใหญ่อยู่ ลองดึงมาดูก่อนนะครับ ใหญ่อยู่ ดึงมาดูก่อนนะครับ สักสองหน่อยๆน่าจะได้นะตัวนี้ครับ โอ้โหนี่มันเกือบ3เลยนี่ <laughs> ดูครับ ตัวมันโคตรใหญ่เลย เกือบ3 โลอะ ดูดิ โอ้โห ลุยต่อลุยต่อ ตัวนี้ตรงนี้นะใหญ่อยู่นะ โอ้ยมันจมลงนะยัง โดน ตัวใหญ่อยู่ น่าจะโลกว่าได้อะ มาดึงมาก่อน ดึงมาก่อนครับ คิดว่ามันจะจมไปแล้วนะครับ ที่ไหนได้มันยังอยู่รอผมอะ ถือว่าโชคดีมากเลยนะครับ ดึงมาก่อน เอาสาหร่ายมาด้วยครับ สาหร่ายสาหร่าย ย่า โอ้ยเกือบ2 มีแต่ยักษ์ทั้งนั้นเลยวันนี้ เก็บปลาลุยต่อเลยทุกคนด้วย ครับทุกท่าน จัดโคตรหนัก มือแต่ใหญ่ๆทั้งนั้นนะวันนี้ใหญ่มากๆเลย ดูมือผมนี่ ตรงนี้2 กว่าครับ ตรงนี้2 กว่าเกือบ3เลย ตัวเนี้ย ดูดิ2 กว่าเกือบ3ดูตัวนี้ครับ2 กว่าเกือบ3ฮะ ตัวนี้ก็2 กว่าเกือบ3ครับนี่ ดูดิ นี่ โอ้ ดูครับนี่ รุ่นใหญ่ๆ ดูครับรุ่นใหญ่ๆดู นี่ โอ้ ดูครับนี่ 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 โอ้โห ดูครับ โอ้4ตัวเนี้ย10 กิโลอ่ะ โอ้โห สุดยอดเลย โอ้ เดี๋ยวลองนั่งดูต่อครับฝากกดไลค์กดติดตามได้เลยครับผม อีกตัวนึง รอมันไหลมากัน เอาละ โอ้ไม่โดน เป็นตัวนึงตรงนั้น รอจังหวะกัน เอาละครับ ตรงเลย โอ้โหไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ปลามันแทบแตะผิวน้ำเลยทุกคน ไม่จำเป็นต้องเผื่อเยอะ ยิงตรงๆเลยครับยิงไกลอยู่เนาะ ให้ลูกไปตกใส่ปลา เฮ้ยติดอะไรนี่ มา อย่าอยู่นะครับอย่าอยู่ ดึงมาเลยครับดึงมาเลย โลกว่าน่าจะได้นะครับผมว่านะ โลกว่า โอ้จะไปเข้าป่าอีก หลุดละ ได้อยู่ได้อยู่ ลงไปดูปลาครับผมอยู่ข้างล่างเลย ตัวนึง คู่กันนะคู่กันนะ มา ตัวข้างบนแล้วกัน มันไม่ยอมเรียงกันนะผมก็เลยซัดตัวบนเลย เพราะตัวบนจะใหญ่กว่า อากาศจะร้อนมันคู่กันสักหน่อย จะซัดสองตัว <laughs> แต่มันไม่ยอมคู่กันนะครับ ตัวนึงอยู่ล่างตัวนึงอยู่บนนะ ติดปลาข้างล่างครับผม ดึงมาก่อน ใหญ่อยู่ โลกว่านั่นแหละ โล2โล3น่าจะได้อยู่ จัดหนักๆเลยทุกคนเลย จัดหนักๆเลยครับผม ดึงมาดูเลย โอ้ยโลครึ่งได้ครับนี่ <laughs> ไม่ได้เล็กเลยนะ โลครึ่งได้ครับ ดีเล็กเลย กางเป้าให้เป๊ะเลย กางเป้าให้เป๊ะ โลครึ่งได้ครับผมลุยต่อลุยต่อ ครับทุกท่านเลย วันนี้ผมจัดข้นหนักเลย จัดข้นหนัก ก็ถือว่า คุ้มค่ามากๆเลยครับเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาช่วงเย็นแล้วแหละ ผมว่าผมก็น่าจะต้องกลับบ้านเลยแล้วกันนะครับเนาะผมว่าวันนี้โอ้โหมีแต่2 บวก 2 บวกหลายตัวเลยครับ ไป เดี๋ยวกลับบ้านเดี๋ยวไปชั่งปลาที่บ้านแล้วกันครับ สุดยอดมากครับผมเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีที่บ้านครับ ครับทุกท่านครับผมก็กลับถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ ผมจัดโคตรหนักเลยวันเนี้ย ผมนับดูแล้วครับทั้งหมดเนี่ย18 ตัวครับทุกท่านและผมได้ไซส์ big ๆนะครับ4ตัวเนี่ยครับ ผมว่า4ตัวนี้นะครับ น่าจะ10 กิโลได้นะครับ10ตัว4ตัวเนี่ยนอกนั้นนี่มีแต่ไซส์โลกว่าทั้งนั้นเลย โอ้โหเยอะมากเลยวันนี้เต็มลังล้นลังใส่ไม่ได้เลยครับเนาะ มาครับเดี๋ยวเราลองมาชั่งดูกันนะครับเนาะไล่ชั่งเลยนะครับเนาะ เริ่มจากตัวแรกนะครับ ตัวนี้ 1.4 กิโลนะครับ 1.4 กิโล ตัวที่2นะครับ 1.2 กิโลครับ ตัวที่3 1.2 กิโลเหมือนกันเลยทุกคนเอ้ย ตัวนี้1 กิโลครึ่งนะทุกท่าน1 กิโลครึ่ง ตัวนี้ 1.6 กิโลนะครับ ตัวนี้ 1.3 กิโลครับผม ตัวนี้1 กิโลพอดีเลยครับ1 กิโลพอดี ตัวใหญ่นะครับ4ตัวนะครับเดี๋ยวเราลองมาชั่งดูนะครับ ตัวนี้ 2.2 กิโลครับทุกคน พอชั่งปลาแป๊บนึงก่อนลูก มา ตัวใหญ่ๆครับ กิโลครับ โอ้โห 2.8 กิโล 2.4 กิโล อึ๊บ 2.4 กิโลเหมือนกันครับ ตัวนี้อ่ะ 2.2 2.8 เป็น5กิโลนะครับ อันนี้ 2.4 อันนี้ 2.4 9.8 กิโลอ่ะโอ้โห4ตัวบิ๊กๆเนี่ย 9.8 กิโลก็ตีเลข10กิโลพอดีครับ 1.5 กิโล 1.6 กิโลครับ 1.6 1.4 กิโลครับทุกท่าน2 กิโลพอดีเลยครับตัวนี้2 กิโลพอดี 1.7 กิโล โอ้โห ยอดเลยทุกคนเอ้ย 1.2 กิโลครับ 1.6 กิโล สุดยอดมาก เดี๋ยวผมต้องขออนุญาตนะครับเอาปลาไปขายก่อนนะครับทุกท่าน ผมได้เยอะมากเลยครับ ผมก็ขายข้างหน้าหมู่บ้านเนี้ยครับขายไม่แพงครับผมโลละ70 บาท ผมว่ารวมนี้นะครับผมว่าน่าจะสัก30 โลได้นะครับเนาะ เพราะว่าโอ้แต่ละตัวนี่แบบโลกว่าโลกว่าทั้งนั้นเลย18 ตัวเนี่ย4ตัวนี้ก็10 กิโลแล้วครับที่เหลือเนี่ย ไม่ถึง20ก็เกือบ20อะทุกท่าน ครับยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามผลงานของผมและลูกๆเลยนะครับเนาะจริงๆอ่ะผมอ่ะยิงได้หลายตัวมากเลยนะแต่ว่าในคลิปอ่ะก็อาจจะลงแค่ไม่กี่ฉากให้ทุกท่านได้ชมครับเนาะ สุดยอดมากๆเลยครับเดี๋ยวยังไงผมจะไป ยิงปลานิลตัวใหญ่ๆใหม่ทุกท่านได้ชมนะครับเนาะไม่เจอปลาชะโดนะช่วงนี้นะครับ ครับยังไงผมก็จะเคลียร์ปลาอะไรให้เรียบร้อยเลยเดี๋ยวเราเอาปลาไปขายกันนะครับเนาะผมก็ไม่ได้ทำฉากนั่งขายปลาครับเพราะว่าอยู่ตรงนั้นคนค่อนข้างเยอะครับเนาะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามผลงานของผมและลูกๆเลยเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับทุกท่าน สวัสดีครับผม